ให้พี่หน่อย
ทุกคนครับ <laughs> กดใจส้มให้หน่อยนะครับผม ใครใจดีก็ให้ของขวัญได้นะทุกคน อันนี้ของโทรศัพท์ใครพี่ทิมอนเหรอ
อะไรนะ
ไอโทรศัพท์พี่ทิมอนเหรอ
ใช่ฝากคลินิกด้วยนะอ่ะฝากคลินิกหน่อย
ก็ฝากข่าวนายหรือว่า
คาวนายคาวนายคลินิก
อ๋อทุกคนครับฝากคลินิกคลินิกนี้นะครับผมชื่อว่าคราวนายคลินิกนะครับผมก็ถ้าใครอยากหน้าเป๊ะนะครับผิวปังนะครับผมก็ต้อง
มึงเห็นตะกี้ไหม มึงเห็นตะกี้ไหม
มาที่นี่เลยครับผมคราวนายคลินิกครับมีมีกี่สาขาพี่ทิมอน
มีตอนนี้มีสองสาขาแต่ว่า
สาขาอะไรบ้างครับผม
ตอนสาขาอโศกกับสาขาอารีแต่ว่าตอนนี้ให้ทุกคนไปสาขาอารีก่อนนะแล้วก็บอกว่าถ้ามาจากทีมอนหรือว่าน้องก้านะครับรับไปเลยส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยต้องไปแล้วป่ะทุกคน
เออนี่ไงอัพแอร์มาแล้วแฟนนี่เองครับ
เอา
ครับ
ตะกี้ยังบอกเป็นแฟนกับแซกอยู่เลย
ฮะไม่ใช่
น้องก้าเพื่อนสนิท
แต่ถ้าแบบแบบนึง
อ่ะโอเคโอเค
มาเฝ้าไหม
ว้า
โอ้ยขอบคุณครับ
มีคนพิมพ์เพื่อนสนิทมาเฝ้าไหมน้องก้า
ว้าย ว้าย เพื่อนสนิทไม่ได้มาเฝ้า
เออเพื่อนสนิทมาเฝ้าปะเนี่ย
ไม่ได้มาเฝ้า
วี
เออ
วีจัดเป็น
อัพมาแล้วรอแป๊บนึงนะทุกคน
เพื่อนสนิทไม่ได้เฝ้าทุกคนเพื่อนสนิทไปทำงาน
ทำงานที่ไหนอะ
ฮะ
ใครเจอหน้ากันอ่ะอย่าจ้องเฉยๆนะเดินมาทักดีกว่าจ้องแล้วกลัวว่ะ
ทำงานที่ไหนอะ เออ
<laughs> จริงๆนะใครเจอหน้ากันอ่ะเดินเข้ามาทักเลยเอ้ยพี่ติมหรือเปล่าอย่างเงี้ยคุยกัน
มาแล้ว แฟน แฟนนี้มาแล้วแฟนนี้มาแล้วเอาออกไปออกไป ออกไป
ทุกคนดูไว้นะที่ม่อนไล่อ่ะ
ครับ
สรุปแก้ไขหน่อยครับว่าสรุปชื่ออัพหรืออัพแอร์ครับ
ชื่ออาร์ฟแต่ว่าตอนมัธยมเพื่อนชอบเรียกแบบเป็นเสียงตุ๊กแกอะ
อะไรวะ
ไม่ทุกคนทุกคนถามในไลฟ์กูไงว่าแบบว่าสรุปอัพเนี่ยมันชื่ออัพแอร์หรืออัพ ก็เลยให้น้องมาตอบเองดีกว่าว่าสรุปน้องชื่ออัพแอร์นะครับ
อ่ะไม่คือมันมีที่มาคือแบบตอนมัธยมอย่างเงี้ยเพื่อนชอบเรียกแบบเป็นเสียงตุ๊กแกอะแบบอัพแอร์อัพแอร์อะ
น้องอัพตื่นแล้วเหรอคะใช่ครับอาจจะดูมึนๆหน่อยแต่ก็น่าจะตื่นแล้วแหละผมว่า